กินข้าวร้านประจำการ
เอ้าแล้วไหนน้องหมา
อร่อยมาก มีกุ้งตัวใหญ่เลยข้าวผัดกุ้งแกงจืด
ป๊าป๊าแล้วไหนน้องหมา
แกงหมูป่าปลาช่อนตัวใหญ่มาก
นี่ไงเห็นแล้ว นี่คือ เป็นไง
กันกันชวนเพื่อนมากินข้าวเร็ว เร็วชวนเพื่อนมากินข้าวกันเร็ว ปลาช่อนของพี่กันตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เดี๋ยวขอสักหนึ่งนาทีครึ่งนะ ปลาช่อนตัวใหญ่มากครับ ผัดหมูป่าต้มจืด กินข้าวกันกัน มีกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย มีปลาช่อน กันกันกินไปดูโทรศัพท์ไปดูที่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องกันกันด้วยนะครับ ขอบคุณก่อนขอบคุณเพื่อนๆก่อน ขอบคุณเพื่อนๆก่อน
อะไรเนี่ย
เพื่อนๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยู่เลยนะลุงลุง
นี่ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเร็ว
อยู่เลยนะลุงลุงหยุด
เร็วอย่าให้เพื่อนๆดูคลิป ดูเพื่อนกันกินข้าวเร็วบ๊ายบาย
หยุ ดลุง
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่วยยังไงครับ
ขอบคุณครับเฮ้ย
พี่พี่กันมากินข้าวอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ลุงครับรอด้วย
แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
เอ๊ะ
คนถ่ายไม่พอ